สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพริ้งเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 142 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะแคปยกสูงคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถกระบะแคปราคาถูกผ่อนสบายอยู่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max Hilander Cab 1.9Z นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 คันนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะอ่ะไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิมพ์มาเลยจ้ากระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1550 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2020 นะคะ แม็กขอบ 15 นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่เดิมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกนะคะจะได้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เชื่อมต่อได้เลยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ ได้เป็นกระบะแคปเปิดข้างมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ตรงห้อยสินค้ามาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะยางนะคะยางต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวยางเดิมๆนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยถลอกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ไฟเบรกตรงดวงที่3นะคะกันชนด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าชุดไฟท้ายของเขานี่เลยนะคะ ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ คุณลูกค้าลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ กระบะแคปยกสูงนะคะรถทำมาหากินค้าขายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถทำมาหากินอยู่นะคะ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ Isuzu D-Max Highlander Cab 1.9Z นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 คันนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะ สามารถออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ รับเหมามีหน้างานตรวจสอบนะคะ เอกสารสัญญาว่าจ้างนะคะเดิน statement มีเครดิตไหมนะคะ คุณลูกค้าปรึกษากันได้ พนักงานบริษัทนะคะ อาชีพรายได้ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าสามารถออกได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้านี่คือนะคะของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวแต้มสีจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง1,900นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะ แห้งๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะซีลต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะแคปยกสูงอยู่นะคะรถเข้าใหม่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Hilander Cab 1.9Z นะคะ ปี 2017 จบปลายปี 2018 นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้นะคะ ออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ และ EP ต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ